วันก่อนได้ไปโอนที่ดินที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร กรมที่ดินคลองหลอด กระทรวงมหาดไทย หรือเราเรียกกันทั่วไปว่าคลองหลอด เขามีการติดประกาศต่างๆ ตั้งแต่หน้าตึกด้านในที่เป็นที่จอดรถ ว่า เอ่อ เรื่องบริการต่างๆ จึงถ่ายบรรยากาศภายในสำนักงานที่ดินมาให้ผู้ที่จะ ที่อาจไม่เคยไปโอนที่ดินกันที่สำนักงานนี้มาให้ดูว่าเดี๋ยวนี้เขามีการปรับปรุงทั้งด้านบริการ
บริเวณหน้าอาคารก็จะมี
และก็ตัวอาคารต่างๆซ่อมแซม
ข้อควรระวังที่รู้แล้วรับรองชาตินี้ไม่มีทางโดนหลอกในการซื้อขายที่ดินนะคะ
ตึกใหม่สวยงามขึ้นเยอะ เรื่องที่จอดรถก็บอกเลยว่าที่นี่ยังคงหายากเหมือนเดิม
หนึ่งอย่าจำนอง กับบุคคลทั่วไปที่ไม่น่าเชื่อถือสอง
ต้องจอดซ้อนคันและ
หนึ่งระวังถูกแอบอ้างโฉนด
ถ้าไปสายหน่อยแปดโมงครึ่งก็แทบจะไม่มีที่จอดได้เลย
สอง อย่าจำนองกับบุคคลทั่วไปที่ไม่เชื่อถือ สาม ตรวจสอบโฉนดให้แน่ชัด
อ่า แล้วก็
สี่ผู้รับมอบอำนาจไว้ใจได้หรือไม่
ถ้าจอดขวางก็จะถูกล็อกล้อเป็นประจำ เพราะที่นี่ใกล้สน.
ห้าเช็คนายหน้าให้ดีๆ
โรงพักพระราชวังตำรวจขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนตลอดเวลา
หกเข้า จัดสรรหรือไม่เจ็ด ตรวจเช็คกับกรมที่ดิน
เคยโดนมาแล้วค่ะ
นะคะ
เพราะไปประจำที่นี่
ก็ควรระวังเจ็ดข้อนะคะ
อ่า ก็เลยตอนนี้จะขอแนะนำ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณกรมที่ดินแล้วนะคะ
ได้ เทคนิคว่าได้ไปหาที่จอดรถที่ปลอดภัย คือไปจอดที่ดิโอสยามพาหุรัตน์ แล้วเดินมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็ถึงจอด ถึง เอ่อ จอดซื้อของในห้างสัก สองร้อย บาทเมื่อก่อน แล้วมาสแตมป์ก็จอดฟรีได้หลายชั่วโมงอยู่นะคะ อ่า จะให้ดีก็ไปแท็กซี่เลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องการทำงานของสำนักงานนี้
สำนักงานที่ดิน
คือเขามีการปรับปรุงเวลาแต่ละขั้นตอนการทำงานโดยเขียนติดบอร์ดไว้
ยินดีต้อนรับนะคะ ฝ่ายทะเบียนการเงิน
ว่าถ้าจำนองใช้เวลาประมาณเก้าสิบนาที
และบัญชีฝ่ายอำนวยการเจ้าพนักงานที่ดิน
ขอทราบราคาประเมินใช้เวลาสี่สิบนาทีจดทะเบียน
ขั้นตอนการรับบริการหนึ่ง หยิบบัตรคิวสองรับคิวบริการสาม
ให้ เก้าสิบนาทีจดทะเบียนซื้อ
รอเรียกคิวสี่
ขาย เอ่อก็ เก้าสิบนาที
รับบริการห้า
แต่วันนั้นไปก็ใช้เวลา
รับเอกสาร
ซื้อขายไปจดนิติกรรมซื้อขายให้ลูกค้าใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีประมาณ สอง ชั่วโมง ก็นับว่าเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนต้องนั่งไปเป็นวันๆเลยนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ เช้าถึงบ่าย ตอนวันนั้นเนี่ยไปแต่เช้าเสร็จก็ประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดโมง